สวัสดีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูแป๊บนึงนะครับปรับกล้องกัน <laughs> โอเค จะพาเพื่อนๆมาดู อนุพันธ์อีกรอบนะครับ โดยเราจะให้โจทย์ก็คือ y เท่ากับ ln นะ 3x กำลัง2บวก 4 โดยอันเนี้ยเราให้ u นะครับ u ตัวนี้เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 4 นี่คือ u นะฮะ เรามาดูสูตร ln u ln u ก็คือสูตร d9 นะครับ สูตร d9 d9 สูตรเขาก็คือ d by dx ln u เท่ากับ 1 ส่วน u แล้วก็คูณอยู่กับ du by dx นะครับ นี่เดี๋ยวผมเก็บสูตรไว้ก่อน นี่ก็คือสูตรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยก็คือ diff ตัวนี้ y diff นะครับ ก็จะได้ diff ln จึงได้ 1 ส่วน u นี่ฮะ 1 ส่วน u u ตัวนี้ 3x กำลัง2บวก4 3x กำลัง2บวก4 d by dx 3x กำลัง2บวก4นะครับ ก็ตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิม 3x กำลัง2บวก4คูณอยู่กับ ตบกำลังลงมานะครับ ตัวนี้ 2 คูณกับ 3x ก็จะกลายเป็น 6x diff 4ได้ 0นะครับ ก็จัดรูปให้สวยงามก็คือ 6x ส่วนด้วย 3x กำลัง2บวก4นี่นะฮะ เรียบร้อยละ โอเค มันก็จะเป็นการใส่สูตรเข้าไปนะครับ คือการเรียนอนุพันธ์นี่มันก็คือการเหมือนจัดเลขให้มันสวยๆอะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งถ้าถามผมนะ ผมว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู การ diff อีกจังหวะหนึ่งคือการ diff 2จังหวะนะครับ เรามาดูการ diff 2จังหวะก็คือ โดยเราจะให้โจทย์นี้มา y เท่ากับ ln ที่คูณอยู่กับ ln แล้วก็ x กำลัง2บวก1นะครับ ก็ใช้สูตร d9 เหมือนเดิมนะครับ diff ครั้งแรก จะได้ 1 ส่วน มันก็ diff ครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้ diff 2ครั้ง แต่ว่ามันเป็นผลแบบว่ามี2 ln อะไรอย่างนี้ดีกว่า2 ln 1ส่วน ln x กำลัง2บวก1นะครับ d by dx ของ ln แล้วก็ x กำลัง2บวก1ซึ่งมันจะได้เท่ากับเขียนลอกมาเหมือนเดิม ของ ln x กำลัง2บวก1 dx ตัวนี้ก็ได้1ส่วน u ก็กลายเป็นตัวนี้แทนนะครับ เป็น x กำลัง2บวก1แล้วก็ d by dx ค่อยๆทำไปนะครับ ตัวหลังสุด x กำลัง2บวก1โอเค แล้วก็เป็นก็จะค่อยๆไล่ลงไปทีละชั้นนะครับ เป็น1ส่วน ln x กำลัง2บวก1คูณอยู่กับ1ส่วน x กำลัง2บวก1คูณอยู่กับตัวนี้ตกกำลังลงมา2ก็กลายเป็น2ตรงนี้ x กำลัง1นะครับ ก็เป็น 2x วิธีสุดท้ายก็คือการจัดรูปให้มันสวยขึ้นนะครับ เอา1ผสมกัน1คูณ1ได้1 1คูณ 2x ได้ 2x 2x อันนี้จะเอามาหน้ามาหลังก็ได้นะครับ เรากลางไปหลังก็ได้ x กำลัง2บวก1 ln x กำลัง2บวก1อันนี้ตอบแล้ว จบแล้วนะฮะ ก็คือสุดท้ายก็คือการจัดรูปให้มันสวยขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสูตร D9 อนุพันธ์